คุณหมอครับ เบามือหน่อยนะครับ
หมอต้องตรวจตามขั้นตอนค่ะ
ก็ไม่ทราบว่าเป็นอะไรเหมือนกันนะครับ ไม่รู้แพ้อะไรมา มันคันมากแล้วก็เป็นผื่นแดงไปหมดเลยอะครับ
งั้นเดี๋ยวขอหมอตรวจหน่อยนะคะ นอนลงเลยค่ะ
นอนลงเหรอครับ
ค่ะ ขอโทษนะคะ
ครับ คุณหมอครับ
อุ๊ย
ทำอะไรครับ
เออ เออ
ขอโทษครับ
คือหมอต้องดูนะคะ ถ้าไม่ให้หมอดูเนี่ยหมอก็ไม่ทราบสิคะว่าคุณเป็นอะไร
แต่ว่ามันไม่น่าจะเกี่ยวกับ
ถ้ามันไม่เกี่ยวหมอก็ไม่ดูหรอกค่ะ ถึงแม้มันจะเป็นแค่ผื่นคันเนี่ย แต่ถ้าไม่รีบรักษาแต่เนิ่นๆเนี่ยนะคะ แล้วมันลุกลามไปเนี่ยหมอไม่รู้ด้วยนะคะ
นี่มันจะลามมาถึงตรงนี้เลยเหรอครับ ก็ได้ครับ ตามใจคุณหมอ ถ้าคุณหมออยากดูก็เชิญครับ เต็มที่เลยครับ
นี่ หมอไม่ได้อยากค่ะ หมอจำเป็น นอนลงค่ะ
ครับ ดุจังเลยนะ คุณหมอครับ เบามือหน่อยนะครับ
หมอต้องตรวจตามขั้นตอนค่ะ
ทำไมทำหน้างั้นครับคุณหมอ ของผมมันประหลาด ไม่เหมือนคนอื่นเขาเหรอครับ
เออ มันก็ ปกติดีนี่คะ
เอ้า ก็ใช่นะครับ มันก็ปกติดี
อ่ะ แล้วคุณบอกว่าคุณเป็นผื่นคันทำไมอ่ะ
ผมเป็นผื่นคันตรงนี้ครับ ข้อพับที่แขนนี่ ไม่เห็นเกี่ยวอะไรกับตรงนี้สักหน่อย
แล้วคุณบอกเจ้าหน้าที่ทำไมว่าคุณเป็นผื่นคันตรงขาหนีบ
ผมเลยครับบอก
นี่ไงคะ ก็แฟ้มประวัติคุณบอกอะ
คุณหมอครับ ผมว่าคุณหมอเนี่ยเข้าใจอะไรผิดแล้วนะครับ
เธอรักที่ตรงไหน เธอรักที่ใจหรือนอกกาย อยากจะรู้จริงๆบอกฉันให้เข้าใจ ย เธอรักที่ตรงไหน
เธอรักที่ตรงไหน
เธอรักที่ใจหรือนอกกาย